สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 27 ตุลาคม 2564 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไรทำให้ปิดตลาดก็ปรับตัวลดลง หลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกันมา 3 วัน เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำหลังจากที่อเมริกาเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจออกมาแข็งแกร่งมี 2 ตัวดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคเดือนตุลาคม ตัวเลขออกมาดีทีเดียวเพิ่มขึ้นเป็น 113.8 นะคะ ก็จากที่ตลาดประเมินว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะลดลงเหลือ 108.4 ยอดขายบ้านใหม่เดือนกันยายนเพิ่มขึ้นเป็น 800,000 ยูนิต ตรงนี้เป็นอันดับที่สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนมีนาคม และก็สูงกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะออกมา 755,000 ยูนิต ส่วนกองทุน SPDR เมื่อวานซื้อทองคำแต่ว่าน้อย 1.74 ตัน ราคาทองคำสปอตปิดตลาด เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ลดลงไป 14 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,793 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น 28,250 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง 14 สตางค์อยู่ที่ 33.20 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนกันยายน ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะออกมาไม่ดีลดลง 1.1% หลังจากที่เดือนสิงหาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.8% แต่ว่าไฮไลท์น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะประเด็นสำคัญหลายเรื่องเลย GDP ไตรมาส 3 ของอเมริกา การประชุมธนาคารกลางยุโรป แล้วก็การประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่น แนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,780 ถึง 1,813 ดอลลาร์ ทองคำแนวต้านยังอยู่ 1,813 ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ 1,833 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับให้ไว้ที่เดิม 1,780 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,770 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ 27,950 บาท 27,800 บาท แนวต้าน 28,400 บาท 28,600 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนแนะนำใครมีอยู่อาจจะขายทำกำไรออกไปนะคะ เข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้น เน้นว่าเก็งกำไรระยะสั้น ดูที่ 1,780 ดอลลาร์ จุดขายขาดทุน 1,770 ดอลลาร์ แต่ว่าถ้าเกิดอยากปลอดภัยจุดเข้าซื้ออาจจะให้ 1,750 ถึง 1,760 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทิศทางเงินบาทวันนี้ประเมินว่าอาจจะอ่อนค่าลงแต่ว่าอาจจะเล็กน้อยนะคะอาจจะเห็นทรงๆตัวเงินดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันให้เงินบาทอ่อนค่าลงได้ จากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่ง หลักๆต้องจับตาการประชุมธนาคารกลางต่างๆนะคะทางการกลางแคนาดาประชุมวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารกลางยุโรป เงินบาทแนวรับ 33 ถึง 33.10 บาท แนวต้าน 33.30 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ